ชีวิต
เป็นเล่ง
ในการหมกเม็ดจำปาดะ เมื่อกี้สอบถามมาแล้วนะครับ ว่าเม็ดจำปาดะกับขนุน ถ้าเราเอามาหมกกับไอ้ถ่าน อะไรอร่อยกว่า เสียงบอกว่าจำปาดะอร่อยกว่า เสียงว่า เราก็นี่หมกจำปาดะ นี่วิถีชีวิตของวัยรุ่นบ้านๆ สมัยก่อน
<coughs> หนังน่าเอ็นดู
ครับ ตานาย ตานาย
ตานาย
มาที่ว่าหมกคือ ถ้าเป็นอะไรนั่งคือเขาเรียกว่าต้องซื้อป๊อปคอร์นไปกินใช่ไหมครับ
โอ้ นี่ถ้ามาอยู่ผมเลี้ยงได้เลย เม็ดนุ่นเขาหมดเลย ผมบอกว่า ลูกอ่อนลูกแก่ผมก้อยลึกในเม็ดเลย ผมเอาแต่เม็ดมาเลี้ยงแค่นี้
แต่ว่าเม็ดต้อง ถ้าหมกคือต้องสุก เม็ดอ่อนกินไม่หรอย
โอ้ย เม็ดอ่อนกินหรอย ไหนมัน มั่วครกไง เม็ดอ่อนๆ ป้ากินยางยี่หัวหรอยตาย
ก็เรียกอะไร มันกลอยไหม กลอยไหม กลอย
ไม่กลอย หรอย
อ๋อ นี่นะ
เออ แกหยิบ
นี่เรากินต้มวัวก็ไม่ยอมกิน แกกินเม็ดจำปาดะหมก
อันแต่แกหมกไม่รู้กินได้เลยไหม ดำปี
ไม่
ไม่ ไม่เลย
นี่มันถึงว่ากั้ง
หยิบปิดไม้ หยิบต้านก้อยไม้มากินนะ
<laughs>
แล้วดำๆ มันหยิบต้านก้อยมากินไหม
เปลือกมัน
อ๋อ
เออ เปลือก มาถึงนี่คือย้อนยุควิถี
ผมก็นึกว่าต้านก้อย
วิถีวัยรุ่นเมื่อก่อนเราหมกกันนี่ ปัญญาเมื่อก่อนถ้าได้หมกเม็ดเรียนบ้านนะ ถึงกับเม็ดนู้นนี่มันถึงกับงานใหญ่แล้วแหละ
โบราณหลายปี เด็กวัยรุ่นรุ่นหลังไม่มีแล้ว
หมดทิศได้กิน ไก่มันติหมดหนังหมกอยู่แล้วนี่
มันเจือไปมาก
ไม่ มันอบ มันอบ แต่อยากกินจริงๆ อบเอาไปได้ตู้ตึงอะ อบเปิด แต่มัน
แล้วไม่ได้ตาไปเอาหยีวัว มองครก มองครกอ่อนก็หยีวัว นี่มันร้อนๆ เอามาหยีวัวไม่ได้
แล้วพวกครกทำไมต้องหยีวัว
หยีวัวยายางติดมือ ไอ้นี่ไม่เอา อ๋อ หยีวัวก่อนนะ ให้ไฟดับ
อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ เดี๋ยวไฟติดผมเนี่ย
ทำได้เลย หล่นเจี๊ยบเลย
จำปาดะนะครับ
มันกี่เตากันนะ
โอ้ยยา เนี่ยเม็ดแล้วเม็ด
เม็ด
เยื่อแกระตุ่มแกแต่เม็ดนี่
<laughs> จิ้ม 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 เออ จิ้มเลย จิ้มเลย วิธีการชิมไอ้เม็ดจำปาดะ
เยื่อตัดเม็ดมก
ชิมดูก่อนนะ เป่าก่อนเพราะมันร้อน
เติ้นอย่าตดลาวอะ
โอเคไหมครับนี่ ผ่าน แสดงว่าสุก ไม่ต้อง
ไม่ เดี๋ยวตดตีอีกเนี่ย ไม่รู้กินตาไหน
ไม่ ไม่สุก ไม่สุก
อ๋อ
แคบเกิน
ไม่ร้อย ไม่ทันวัว ไม่ทัน
ก้อยไม่ร้อน
ไม่ทันมวย
อันนี้ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
อะไรนะ
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ ตอนนี้เข้าในพระราชสำนักอยู่เลย อุตส่าห์หมกแหละมวยเนาะ ทุกคน
ไหนจะไหน หน้าอะไรที่อยู่หน้าอยู่เบือก็ได้โล
นี่จะเป็นตำนานแล้วแหละ ตำนานตานายหมกเม็ดจำปาดะ
นี่หนุ่มพูลสวัสดิ์ ไอ้ยะ
หลานบ่าวตานายครับผม
<laughs>
นี่ จิ๋ว จิ๋ว จิ๋ว
หวานเจี๊ยบครับ
ควายครับ
จิ๋วหวานเจี๊ยบ
อ๋อ นี่ควาย กูตดวันตะนาย ผมตดเล่ตะนาย ตะนายกินเรือ
มาตดตรงนี้แล้วนะ
เออ ต้องใช้ของแกแบบนั้นเลยนะ
โอเค เรื่องนี้วิธีการหมกเม็ดจำปาดะ หรือว่าเม็ดขนุน แต่วันนี้เราหมกเม็ดจำปาดะ สรุปว่าเม็ดจำปาดะอร่อยกว่าเม็ดขนุน ตามที่วันเซียน
โอ้ ถ้าแกมาอยู่นี่ แกกินเม็ดจำปาดะ ผมเลี้ยงไม่ได้แล้ว ถ้ากินเม็ดนู้น ผมลักก้อยออกไป
โอ้ นี่จำปาดะยากจังเนอะ
ไม่รู้ ไม่เม็ดมอกเปลือกไง
<laughs> โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ ค่อยว่ากันแล้วรอบหน้า
หายากจัง